สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง I AM KEN นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูผมทำอะไรดีๆนะครับผมซึ่งก็คือการตัดต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ข้างเสาไฟฟ้านะครับผมทำไมผมต้องมาทำอะไรอย่างนี้บางคนอาจจะสงสัยก็เพราะว่าถ้าปล่อยให้ต้นไม้มันโตเนี่ยมันอาจจะขึ้นงัดเสาไฟฟ้าจนหักได้ล้มได้นะครับผมเพราะว่าตอนที่ผมวิ่งออกกำลังกายผ่านเส้นทางนี้เวลาลมพัดแรงๆอ่ะผมสังเกตเห็นแล้วนะขนาดขึ้นต้นเล็กแค่นี้นะยังทำให้เสาไฟฟ้าโยกแล้วตามลมแล้วอ่ะผมก็เลยจะมาตัดออกนะครับผมเพื่อให้มันไม่ขึ้นรบกวนในอนาคตโอเคครับหลังจากที่เรารู้งานกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปทำงานกันเลยดีกว่าครับทุกคนโอเคครับผมอย่างแรกเลยเรามาทำการถางหญ้าออกก่อนเลยครับผมเพราะว่ามันรกมันตัดยากนะครับพอเราถางหญ้าออกหมดแล้วนะครับผมเราก็จะมาเริ่มปฏิบัติการตัดต้นไม้กันครับทุกคนผมเริ่มจากต้นแรกก่อนนะครับค่อยๆตัดไปทีละต้นจะได้ไม่เกะกะตัวเองแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับผมเพราะว่าต้นไม้มันอยู่ใกล้เสาไฟฟ้าถ้าตัดแรงๆเดี๋ยวมีดอิโต้จะไปโดนกับตัวเสาไฟฟ้านะครับผมมันจะเสียหายได้นะครับผมไม่ใช่ <laughs> เสาไฟฟ้าเสียหายนะมีดจะเสียหายนะครับทุกคน <laughs> พอได้แล้วก็จะค่อยๆริบกิ่งอื่นๆต่อไปครับแล้วก็ค่อยๆตัดต่อไปเรื่อยๆนะครับผมได้2ต้นแล้ว โอเคต้นสุดท้ายก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็จะมาตัดแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆครับถางหญ้าถางอะไรออกให้มันเรียบร้อยนะครับผมแล้วงานใหญ่ชิ้นต่อไปก็เข้ามาอีกแล้วนะครับทุกคนก็คือการตัดต้นไม้ที่อยู่บริเวณโคนเสานะครับผมซึ่งตรงโคนเสานี่เนี่ยตัดยากมากเพราะว่ามันติดเสาไฟฟ้าตัดพลาดก็โดนตัวเสาแล้วมันเหนียวด้วยมันอยู่ใต้ดินด้วยบางส่วนเงี้ยมันก็ต้องใช้แรงเยอะหน่อยนะครับผมและที่สำคัญทำให้ผมทำงานยากมากขึ้นเลยก็คือมดคันไฟนะครับผมเยอะมากและตัวใหญ่แล้วคือรุมกัดตลอดขึ้นรองเท้าบูทผมไวมากๆเลยครับผมแทบจะแบบ รำคาญอะเอาง่ายๆคือรำคาญไปเลยอะ <laughs> คือแบบกัดหัวเข่าผมแบบจนบวมเลยครับผมทุกคนแต่ก็ต้องสู้ครับผมเพื่อเราอยากทำอะไรดีๆครับผมเราต้องอดทนนะฮะ <laughs> งานสุดท้ายในการตัดโคนต้นนะครับผมก็จะเริ่มใช้มีดอีโต้ตัดรากที่อยู่โคนต้นนะครับผมเพื่อให้มันหลุดง่ายขึ้น ต่อไปก็จะใช้จอบในการถางดินออกเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะให้เห็นรากได้ชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าถ้าใช้อีโต้ตัดลงไปเลยมันจะโดนดินและทำให้อีโต้เสียหายได้นะครับผมโอเคผมก็ได้ออกมาแล้วนะครับผมโคตรเหนื่อยเลยเป็นไงครับทุกคนนี่สะอาดขึ้นเยอะเลยใช่ไหม <laughs> ดูดีกว่าเดิมเยอะเลยส่วนเรื่องไอ้พวกนี้ไอ้พวกเศษพวกนี้เดี๋ยวผมก็ค่อยๆตัดออกแล้วกันดูสภาพผม <laughs> โคตรเหนื่อยเลยร้อนก็ร้อนครับร้อนมากผมไม่ได้เอาน้ำมากินด้วยนะมันถึงได้เหนื่อยขนาดนี้เพราะว่าผมทนเอาอะคือรีบเสร็จรีบไปอะรีบกลับบ้านแน่ผลงานกดไลค์เลยครับ <laughs> เหงื่อเข้าหน้าครับเหงื่อเข้าตาแบบแสบนะยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็รอพบผมในคลิปหน้าด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ